วิ่งสู่ความเป็นหนึ่งในมาตรฐานสากล กับ Khon Kaen มาราธอนนานาชาติ The Greatest Marathon of Thailand โครงการ Khon Kaen มาราธอนนานาชาติ ทศวรรษที่สอง เรามุ่งสู่อาเซียนมาราธอนเมเจอร์ ศูนย์กลางจัดการแข่งขันมาราธอนมาตรฐานสากล แห่งภูมิภาคอาเซียน ด้วยความพร้อมในการจัดการแข่งขันในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานการจัดแข่งขันและเส้นทางวิ่งที่ได้รับการรับรองจากสมาพันธ์กีฬานานาชาติ ทั้ง เอมส์ และ ไอ เอ เอ เอฟ เราใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีระบบการวัดผลด้วย อาร์ เอฟ ไอ ดี เพื่อติดตามตรวจสอบระยะทางและเวลาของผู้เข้าแข่งขันที่มีประสิทธิภาพ การอ่านค่าได้อย่างต่อเนื่องและแม่นยำ นอกจากนี้ เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและการกีฬาที่หนุนการออกกำลังกายอย่างถูกวิธี ฝึกเยาวชนให้รักการออกกำลังกายเป็นนิสัย และยังมีการพัฒนาเยาวชนที่เป็นรูปธรรม ด้วยการจัดโครงการสานฝันสู่วัน Khon Kaen มาราธอนนานาชาติ ซึ่งปัจจุบันมีนักเรียน ห้าพัน คนจาก ห้าสิบเอ็ด โรงเรียนเข้าร่วมโครงการ และมีอีกหลายหมื่นคนที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการ ด้านการบริการ เราเตรียมอำนวยความสะดวกให้กับนักวิ่งในวันแข่งขันอย่างเต็มที่ ทั้งด้านที่พักนักวิ่ง สถานที่กางเต็นท์ที่ปลอดภัย มีบริการรถรับส่งนักวิ่งจากที่พักในจังหวัด Khon Kaen สู่จุดสตาร์ทอย่างทั่วถึง ด้านการแพทย์ด้วยศักยภาพในการเป็น Medical Hub เรามีความพร้อมในการจัดหน่วยแพทย์และพยาบาลตลอดเส้นทางวิ่ง รวม สิบเก้า จุด ด้วยรถปฐมพยาบาลระดับ advance และมีเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลกว่า ห้าร้อย คน และเพื่อความปลอดภัยของนักวิ่ง เราปิดเส้นทางวิ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และนักวิ่งได้รับความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุทุกคน และความพิเศษในการแข่งขันครั้งนี้ เราได้หยิบยกเอกลักษณ์ของจังหวัด Khon Kaen มาใช้ในการออกแบบ เสื้อ เหรียญ และของที่ระลึก นอกจากนี้ยังใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมและวรรณกรรมพื้นบ้านอีสานเรื่อง สังสินชัย จากภาพจิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่ร่วม สองร้อย ปี บนสิมอีสาน มาออกแบบสร้างเรื่องราวให้ร่วมสมัย เพื่อให้ผู้เข้าร่วมงาน Khon Kaen มาราธอนในครั้งนี้ได้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสานอีกด้วย จังหวัด Khon Kaen พร้อมแล้วสำหรับการจัดการแข่งขัน Khon Kaen มาราธอนนานาชาติ ซึ่งจัดวิ่งครบทั้ง สี่ ประเภท ได้แก่ประเภทมาราธอน ระยะทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ฮาฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร มินิมาราธอน สิบเอ็ดจุดห้าห้า กิโลเมตร และประเภทเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ระยะทาง สี่จุดห้า กิโลเมตร ชาวจังหวัด Khon Kaen และคณะผู้จัดการแข่งขัน ขอเชิญชวนนักวิ่งทุกท่าน เข้าร่วมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ สัมผัสนักวิ่งระดับโลก พร้อมดื่มด่ำกับมิตรภาพสองข้างทาง จากกองเชียร์ชาวจังหวัด Khon Kaen และพบกับความสนุกสนานม่วนซื่น เอกลักษณ์อันน่าหลงไหลของชาวอีสาน และชิงรางวัลเงินสด พร้อมถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ในระดับมาราธอน และฮาฟมาราธอน ชิงรางวัลเงินสด พร้อมถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า และมินิมาราธอน ชิงเงินรางวัลและถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ มหาวิทยาลัย Khon Kaen จังหวัด Khon Kaen กับ Khon Kaen มาราธอนนานาชาติ สองพันสิบเก้า